วันนี้ 13 พฤษภาคมวันแรกนะครับที่ทางธนาคารออมสินเปิดโอกาสให้ยื่นขอสินเชื่อ 10,000 บาทครับเวลาคุณเข้าไปในแอป MyMo จะเจอแบนเนอร์แบบนี้ฮะสมัครสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายโควิด -19 ใครเจอแบนเนอร์นี้แสดงว่าคุณมีสิทธิ์ขอสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่เจอเกิดจากปัญหาอะไรเมื่อช่วงเช้าฮะเท่าที่ทีมงานของผมโทรศัพท์ไปสอบถามผอ.ธนาคารออมสินมาเขาบอกว่าอย่างแรกสุดแบนเนอร์นี้เนี่ยมันจะไปปรากฏในแอป MyMo ของคนที่เปิดบัญชีธนาคารออมสินเอาไว้ในพื้นที่ของ 6 จังหวัดก่อนนะครับคือกรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีชลบุรีแล้วก็เชียงใหม่ครับรวมถึงยังมีการคัดกรองผ่านระบบการค้างชำระด้วยใครที่ MyMo เนี่ยมีแบนเนอร์นี้แสดงว่าคุณไม่ได้มีประวัติการค้างชำระแต่ถ้าเกิดแบนเนอร์นี้ไม่ขึ้นอาจจะมีประวัติการค้างชำระอยู่ส่วนคนพื้นที่อื่นรอหน่อยฮะ 20 พฤษภาคมค่อยไปยื่นขอสินเชื่อกันนะ